สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับวันนี้เจอกันเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวภาคกลางวันเราจะมาคุยกันถึงการทดสอบการ test รถวันแรกนะครับ ที่ลูเซลกาตาในเมื่อคืนนี้ เวลาในบ้านเราก็อยู่ที่ หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ไปสิ้นสุดประมาณตีหนึ่งฮะ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเขาจะทดสอบกันแค่ สอง รอบนะฮะ ก็คือเมื่อวานนี้วันแรกแล้วก็มาในวันนี้ วันนี้ก็จะยังคงเป็น หกโมงเย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปเสร็จสิ้นกันในตีหนึ่ง ไม่มีการถ่ายทอดสดนะฮะทุกคน ก็คือมีแค่ตัวเลขเวลาที่เป็น Data แต่แต่ Data ก็คือเวลาที่วิ่งมาเนี่ยเป็นตัวเลขสดๆ เพียงแต่ว่าไม่มีภาพไม่มีคลิปไม่มีวิดีโออะไรออกมา มันก็จะเรียกว่ามีการถ่ายทอดสดเนี่ยอยู่หลายช่องนะครับ ที่เขานำตัวเลข Data ออกมา ซึ่งติดตามผมใน Facebook Fanpage นะครับ ผมก็จะแจ้งกันเอาไว้ตรงนั้นนะฮะ แต่ก็นะครับถ้าใครที่ติดตามผมอยู่ในตรงนั้นอยู่แล้วผมก็จะอัปเดตแทบจะทุกชั่วโมงเลยครับว่าเวลาแต่ละคนออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ในเมื่อวานนี้ก็ถือว่านะครับลงสนามกันไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสาม คน มีนักขับทดสอบหรือว่า Test Rider เนี่ยมาอยู่ สอง ค่าย สอง คนครับ ก็คือมิเคเลเพียโรหมายเลข ห้าสิบเอ็ด อันนี้เขามาลงแทนมาลงแทนหลวงพี่แฟรงค์นะครับฟรังโกมอร์เบเดลี่ไม่สามารถจะลงได้นะ เราจะเจอแฟรงกี้เนี่ยนะครับในการแข่งขันเลยล่ะ ก็คือการทดสอบ สอง รอบที่มาเลเซียแล้วก็ที่กาตาร์เนี่ยไม่ได้ลงทดสอบนะฮะ อาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมที่โปรตุเกสก่อนหน้านู้นนะครับ ก็หมอสั่งห้ามว่าไม่ไม่ให้ทำกิจกรรมในแนวนี้ก็เลยทำได้แค่มานะครับ เห็นเห็นมาอยู่มาที่ pit ของพราแม็กนั่นแหละนะครับ มาคุยกับฮอเฮมาตินกับทีมงานกันอยู่สำหรับแฟรงกี้ ส่วนหน้าที่ของเขาก็เป็นมิเคเลเพียโรนะครับที่ปกติใส่เสื้อแดงนะครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นใส่เสื้อม่วงขาวอ่ะเนาะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคาร์ลคาสโตรครับ test rider ของยามาฮ่านะครับ วันนี้ก็ลงสนามไปก็เลยทั้งหมดมีแค่ ยี่สิบสาม คน นักแข่งที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ราอูฟูนันเดสครับนักแข่งหมายเลข ยี่สิบห้า ของ Trackhouse Racing มาในคราวนี้แม้ร่างกายอาจจะยังไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เจ้าตัวก็สามารถที่จะลงนะครับ เก็บข้อมูลลงวิ่งกันได้นะครับ ก็วิ่งไปเยอะอยู่พอสมควรละ เมื่อวานนี้ก็ในชั่วโมงแรกนะครับที่สังเกตดูนะก็ไม่ยังไม่มีนักแข่งเนี่ยลงไปครบเท่าไหร่ฮะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเตรียมตัวอาจจะยังหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นเพราะว่าการทดสอบที่กาตาร์ในเมื่อคืนลมเนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเทียบกับที่อื่นนะ ที่อื่นเนี่ยปกติแค่ สิบ แค่ สิบห้า ใช่ไหมฮะถ้าเทียบกับมาเลเซียการยึดเกาะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ในเมื่อคืนนี้นักแข่งหลายๆคนก็เรียกว่ายังไม่ได้กดเวลาอะไรกันมากมายนะครับ ลงไปเนี่ยต้องรออีกตั้งเนิ่นนานกว่าจะ ลงหวดเอาตัวเลขเวลากัน เมื่อวานนี้คนที่วิ่งจำนวนรอบเยอะสุดเป็นเปโดรคอสตาครับ ลงไปแรกๆเลยนะครับ แล้วก็วิ่งเก็บข้อมูลไปถึง เจ็ดสิบสาม รอบครับ ซึ่งมากที่สุดไม่มีใครก้าวทะลุขึ้นมา เจ็ดสิบ เลยนะครับ นี่คือคนเดียวเลยนะ แล้วก็คนที่วิ่งน้อยที่สุดก็คือหมายเลข ยี่สิบสาม เอเนียบาสเจนินีจากดูคาติครับ โดยเขาวิ่งไปแค่ สามสิบเก้า รอบเท่านั้นเอง ถัวเฉลี่ยส่วนมากทุกคนก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ รอบนะครับโดยโดยโดยส่วนใหญ่นะฮะซึ่งก็ ถือว่าเป็นปกตินะครับเพียงพอแล้วกับ การทดสอบการ test ที่กินเวลาอยู่ประมาณสัก แปด ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ เราได้เห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับรถ นะฮะแน่นอนนะฮะว่าในการเปิดตัวบางค่ายเนี่ยก็เปิดตัวไปก็จะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยโผล่กันมาเราก็จะได้เห็นนะครับ สิ่งที่มันเป็นแพ็กเกจต่างๆในวันเปิดตัวรถเนี่ยโผล่เข้ามานะในเมื่อคืนเนี่ยได้ได้เห็นเลยล่ะอย่าง ถ้าเป็น Aprilia เนี่ยเราก็จะได้เห็นตูดนะครับตัวใหม่อ่านะครับชัดเจนว่ามันจะมี aero มันจะมีช่องมีอะไรตรงนั้นอยู่นะฮะซึ่งก็มันเป็นสิ่งที่เราเราเคยเห็นกันในวันเปิดตัวรถเมื่อสัก สองสาม วันก่อนที่ผ่านมานะครับอ่านั่นส่วนของ Aprilia นะฮะแล้วก็ ในส่วนของ Ducati นะฮะก็รถของ Enea Bastianini อันนี้เผยให้เห็นนะครับว่าโอ้โหแบบอุปกรณ์นี่แน่นนะฮะล้ำเลยเต็มลำเลย ก็จะมีท่อนะครับที่สังเกตได้ ชัดเจนก็คือท่อ มันเป็นการ mix กันระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ รู้สึกว่าด้านล่างจะเป็นของเก่านะครับก็คือของปีสองสามแต่ท่อด้านบนเนี่ยจะเป็นของใหม่นะครับของปีสองสี่นะ อ่าแล้วในส่วนของทาง เค ที เอ็ม รู้สึกว่า ก็ยังคงมาในรูปแบบเดิมนะครับแต่เหมือนจะไปเน้นที่ Ground Effect อยู่นะครับ Ground Effect ก็คือเป็น ชิ้นส่วน Aero นะครับที่อยู่อกฉลามนะครับที่จะทำให้มันโค้งมันเว้ามันอะไรสักอย่างหนึ่งดีไซน์ให้มันออกมาแตกต่างนั่นนะฮะก็คือมันจะส่งผลกับพื้นโดยตรงเพราะว่า ชุด fairing ตรงนั้นนะครับมันเป็นจุดเดียวนะครับที่อยู่ใกล้พื้นมากกว่าจุดอื่นนะครับถ้าเทียบกับ fairing ตัวอื่นเนี่ยตัวตรงอกอกล่างเนี่ยนะครับอันนั้นจะจะเป็นตัวที่อยู่ห่างจากพื้นแค่หน่อยเดียวเองนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงคืบดีนะฮะ มาในส่วนของทาง Honda รู้สึกว่าจะเอา swing arm ตัวใหม่นะครับมาลอง อ่านะครับเผยเห็นว่าเป็น swing arm อลูมิเนียมนะครับ swing arm อลลอยแบบว่าสี แบบว่าใสมาเลยนะครับสีอลูมิเนียมมาเลย เห็นว่าได้เจ้าหน้าที่นะครับทีมงานมาใหม่จากคาเล็กนะไม่รู้ว่าจะจะไปมีผลมีส่วนอะไรกับตรงนี้กันหรือเปล่านะครับก็เห็นมาความเปลี่ยนแปลงมาในในตรงนั้นแล้วก็ ยามาฮ่านะครับที่น่าสนใจคงจะเป็นท่องูดินมันกลับมาอีกแล้วแหละครับอืมจากที่ผมสังเกตเห็นว่ามันเคยอยู่กับรถยามาฮ่ามาตั้งแต่วาเลนติโน รอสซี่เนี่ยยังคงอยู่ทีมโรงงานครับ กี่ปีมาแล้วไปกดเครื่องคิดเลขเอาแล้วกัน <laughs> นานอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่มันก็ไม่เคยหายไปไหนครับมันยังคงเอามาทดสอบเอามา test อยู่เรื่อยๆครับแต่ก็แทบจะไม่เคยได้ใช้แข่งขันจริงอะ่ะ แต่ในคราวนี้ก็เอาลงมานะครับเอาลงมาท่อเสียท่องูดินคล้ายๆทรงของ เค ที เอ็ม อ่ะฮะแล้วก็เป็นปีกนะครับปีกที่เป็นเขาเรียกว่า Dino นะครับ Dino Wing Dino Wing คือมันเป็นศัพท์ที่ทาง MotoGP เขาเรียกนะฮะเราคงจะต้องเรียกตามเขานะ ปกติเราจะเรียกว่าอะไรเราจะเรียกว่าเป็นปีกท้ายผมก็จะเรียกแซวๆขำๆว่าเป็นเป็นหางมังกรเป็นปีกมังกรอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่ดูเหมือนว่า ก็มีการพูดถึงชื่อนี้กันบ่อยๆนะครับในในใน official หลักนั่นแหละว่าเป็น Dino Wing ก็มองอ๋อนะครับก็คงมองว่าเป็นเป็นปีกเป็นหางไดโนเสาร์นั่นแหละอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกตามนั้นไปนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโผล่มาเอ่อก็หลายคันอยู่นะครับในในตรงนี้ คงยังไม่สามารถเจาะลึกอะไรได้มากมายนะครับเพราะว่าเป็นแค่วันแรกเราเองก็ไม่ได้เห็นข้อมูลอะไรมากมายเขาไม่ได้ถ่ายทอดสดนี่ฮะใช่ปะก็ได้แค่ดูรูปภาพนิ่งนะครับจากทาง Official นะครับที่เขาเอามาให้ดูเป็นหลักก็แค่นั้นเองนะฮะในส่วนของความเห็นของนักแข่งก็ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนนัก ก็คือสิ้นสุดการทดสอบการ test เนี่ยน่าน่าจะชัดเจนนะครับ ในส่วนของเวลานะครับอ่ะ เวลานะครับรู้สึกว่ายังไม่ได้เร็วกว่าของเดิมนะทุกคนยังไม่ได้เร็วกว่าปีที่แล้วคือช้ากว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีเลยครับทุกคนอืมนะฮะ ก็ปีที่แล้วเนี่ยเป็นลูก้ามารินีนะครับที่กดไว้แต่รอบนี้ฟรานเชโกบัญญาย่านี่มาคันแรกครับก็กดเวลาไปหนึ่งนาทีห้าสิบสองจุดศูนย์สี่ศูนย์นะครับซึ่งก็ถือว่าช้ากว่าเวลาเดิมของลูก้ามารินีปีที่แล้วอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า เลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับที่เซปังผมก็อดประหลาดใจไม่ได้นะครับว่าส่วนต่างตรงนี้เนี่ยที่เซปังเนี่ยเหมือนว่าเร่งรีบกดเวลากันเหลือเกินหรือจะเพราะเหตุการณ์ไหนยังไงไม่ทราบครับทำให้สถิติเก่าเนี่ยถูกทำลายไปแบบจนเราต้องว้าวแทบจะทุกชั่วโมงครับ แต่พอมาใน กาตาร์เนี่ยปรากฏว่าวิ่งไปเท่าไหร่มันเวลามันก็ยังไม่ขยับเลยหรือมันอาจจะมีผลนะฮะว่า ปีที่แล้วเนี่ยที่เวลาโดยลูก้ามารินีกดไว้เนี่ยมันอยู่ในช่วงปลายปีฮะแต่มาในปีนี้มันอยู่ในช่วงต้นปีเรื่องของกระแสลมเรื่องของสภาพอุณหภูมิอะไรต่างๆก็อาจจะมีผลหรือเปล่าทุกคนหรืออาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะครับอ่าสถิติเนี่ยอาจจะถูกทำลายในคืนนี้หรือไม่อย่างไงเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันต่อเนาะแค่รู้สึกว่ามันเอ๊ะมันแปลกไปเพราะว่ามาเลเซียนี่ลงไปแค่ไม่กี่รอบนี่ก็กดเวลาทุบสถิติเก่าแหลกลานกันแล้วใช่ไหมฮะ คันที่สองก็ยังคงเป็นฮอเฮมาตินนะครับที่ไม่หนีจาก Pecco นะครับอืม ศูนย์จุดสอง ก็ก็ถือว่านิดนึงอ่ะอืมคันที่สามเป็นอาร์เอสเอสปากาโรครับคันที่สี่เป็นแบรดบินเดอร์ฮะคันที่ห้าเป็นฟาบิโอดิจานาอันโตนิโอคันที่หกเป็นมาริวินยาเลสคันที่เจ็ดเป็นอเล็กซ์มาเคสคันที่แปดเป็นเอเนียบาสตินินีคันที่เก้าเป็นโจฮันซาโกคันที่สิบเป็นฟาบิโอควาตาราโรคันที่สิบเอ็ดเป็นมาโกเบเชกี้คันที่สิบสองเป็นราอูลเฟอร์นันเดสคันที่สิบสามเป็นจอห์นเมียคันที่สิบสี่เป็นแจ็คมิลเลอร์คันที่สิบห้าเปโดรคอสตาคันที่สิบหกมาร์คมาเกสคันที่สิบเจ็ดทากากินากากามิคันที่สิบแปดลูก้ามารินีคันที่สิบเก้าอาเล็กลินส์คันที่ยี่สิบอากุสโตเฟอร์นันเดสคันที่ยี่สิบเอ็ดมิเกลโอลิเวล่าคันที่ยี่สิบสองมิเคเลียเพียโร test rider ของทาง Ducati แต่ก็ไปอยู่ใน pit ของพราแม็กครับแล้วก็ปิดท้ายคันที่ ยี่สิบสาม คาร์ลคาสโตร test rider ของ Yamaha นะฮะ ก็นี่แหละฮะยี่สิบสาม คันที่บอกไปนะครับว่าตัวเลขเวลานั้นทุกคนกดมา หนึ่งห้าสอง กันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ สิบหก คนฮะ สิบหก คนไล่จาก หนึ่งห้าสองจุดศูนย์สี่ โดย Pecco เนี่ยนะครับมาอยู่ที่อันดับที่ สิบหก มาร์คมาเกต หนึ่งห้าสองจุดเก้าห้าเก้า ครับนอกนั้นก็จะเป็น หนึ่งห้าสาม อยู่ ห้า คนนะครับแล้วก็จะเป็น หนึ่งห้าสี่ อยู่ สอง คนฮะ ตัวเลขเวลานะครับ Ducati ก็ยังคงครองหัวแถวอยู่นะฮะก็คือยึด หนึ่งสอง กันไปแต่อาพิเลียก็น่าชื่นชมนะเพราะว่าอาพิเลียนั้นรักษามาตรฐานการทดสอบการ test เนี่ยได้ดีครับตั้งแต่ที่มาเลเซียแล้วฮะก็ยังคงอยู่ใน top สาม top สี่ top ห้าเนี่ยไม่เคยหลุดจากนี้ไปนะครับ รวมทั้ง เค ที เอ็ม ก็ถือว่ามาดีโดยแบรดบินเดอร์นะครับอ่าแบรดบินเดอร์ก็ตามหลังอยู่แค่ ศูนย์จุดสอง เอาเอาตามจริงนะครับคันที่ สอง สาม สี่เนี่ยมันแทบจะเวลาโอ้โหนะขี่คอกันมาเลยทีเดียวนะครับคือใกล้เคียงกันมากๆวันนี้อาพิเลียนะครับทำผลงานได้ดีทั้งคู่เลยนะผมว่าฮะเพราะว่าท็อปกันก็มาในคันที่หก อืมนะครับท็อปกันมาในคันที่หกคนที่ดีที่สุดในค่ายญี่ปุ่นเพื่อนๆว่าใครฮะกลายเป็น โจฮันซาโก้ครับโอ้โหนะฮะพี่โก้ของเราวันนี้นะครับตามหลังอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า นะฮะดีที่สุดในค่ายญี่ปุ่นดีที่สุดใน Honda ครับ หลังจากนั้นมาก็จะเป็น Yamaha ของเจ้าแฟบนะครับตามหลังมา ศูนย์จุดห้าเก้า เหมือนกัน ก็ได้เห็นตัวเลขนะครับว่าในรอบนี้นะฮะพัฒนาการของค่ายญี่ปุ่นเนี่ย ก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับการทดสอบการ test ปีที่แล้วของอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ปีที่แล้วเอ่อเป็นเวลาของที่ผ่านๆมาเพราะว่าปีที่แล้วเขาไม่ได้ test ที่นี่ไงฮะ ถ้าเอาเวลาในในปีที่แล้วมาที่ไม่ใช่เวลาการ test เนี่ยก็ถือว่าทำทำได้ดีขึ้นครับแล้วก็ ถ้าเอาไปเทียบกับทางการทดสอบที่มาเลเซียในสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย ตอนนั้นกลับมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เลยนะครับอืม ศูนย์จุดแปด ในในการ test วันแรกเนี่ยแต่ปรากฏว่าในเมื่อคืนนี้วันแรกก็ออกมา ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าโอเคนะครับขยับขยับมาได้ดีนะครับขยับมาได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียวนะฮะ นักแข่ง big name นะครับที่ทำเวลาหลุดไปเนี่ยมีไหมนะครับเท่าที่ดูก็ไม่มีนะ เท่าที่ดูนะฮะ อ้าวถ้าบอกว่ามาร์คมาร์เกซไม่ใช่ big name เหรออ้าวทุกคนต้องต้องมองครับว่ามาร์คเนี่ยเขาเป็นน้องใหม่ของ Ducati ดังนั้นมาร์คก็จะเป็นนักแข่งที่ช้ากว่า Ducati ก็ยังไม่ต้องแปลกใจนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นวันแรกด้วยเนาะ มาร์คนั้นตามหลัง Ducati อยู่เกือบเกือบหนึ่งวินาทีนะครับวันนี้นะฮะตามหลัง Pecco กันไป ได้เห็นในตัวเลขเวลาแบบนี้ มีความมีความมั่นใจไหมฮะว่านักแข่งแต่ละคนนะครับเขาจะสามารถที่จะกดเวลาลงไปกว่านี้ได้อีกครับก็คือการทดสอบคืนนี้ประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย เห็นนักแข่งบางคนก็ออกมาบอกออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่า ยังไม่ได้มุ่งเน้นที่จะมากดตัวเลขเวลาอะไรมากมายนักก็คือจะเน้นทดสอบทดลองเน้น setting เน้นอะไรอยู่ นะฮะและคืนนี้เนี่ยอาจจะมีการจำลองการวิ่ง long run แบบยาวๆในรูปแบบของการจำลองการแข่งขัน sprint ก็ได้ ก็คือวิ่งยางเซตหนึ่ง run หนึ่งเนี่ยประมาณสักเก้ารอบสิบรอบขึ้นไปหรือมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะมีนะครับในช่วงท้ายๆนะฮะคอยดูนะครับแล้วก็ตัวเลขเวลามันมันจะพัฒนาขึ้นไปได้มากน้อยเพียงใดนะฮะทุกคนเพราะว่าการทดสอบการ test วันนี้วันสุดท้ายครับไม่ใช่สามวันเหมือนมาเลเซียนะครับก็คือแค่มีแค่สองวัน ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการทำงานที่เข้มข้นแน่ๆแล้วฮะไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ลงไป เก็บข้อมูลกันมากันหนักหน่วงกันเหลือเกินอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นในคืนนี้นะครับตัวเลขอาจจะอาจจะพัฒนาอีกก็ได้นะครับจริงอยู่ว่าการทดสอบการ test มันก็เป็นส่วนหนึ่งการแข่งขันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่นะฮะทุกคนการที่เราจะมุ่งเน้นเพื่อที่จะทราบศักยภาพของเวลาที่เราทำได้เร็วที่สุดจริงๆเนี่ย เพียงแค่รอบเดียวหรือแค่ไม่กี่รอบนะครับจากการวิ่งของคุณไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ รอบเจ็ดสิบ รอบเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะ คือโอเคนะครับคุณไม่อยากเร็วก็จริงแต่อย่างน้อยๆคุณจะต้องมีรอบที่มันอ้างอิงได้ว่าโอเคละถ้าจะเร็วเนี่ยเร็วได้อยู่นะไม่ใช่ทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าโอเคเร็วรอบเดียวแล้วที่ผ่านมาก็อาจจะเน้นการ setting รถเน้นการเก็บข้อมูลของ part อะไรต่างๆอะไรจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะฮะทุกคนผมเชื่อนะครับว่าตัวเลขนี้น่าจะมีการขยับอย่างอย่างว้าวอยู่เหมือนกันแหละครับในคืนนี้ก็มารอดูนะครับว่าจะมีใครนะครับที่สามารถทำเวลาได้ใกล้เคียงเทียบเคียงสถิติสนามซึ่งนะครับมันตอนนี้ห่างอยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ก็ถือว่าไม่มากไม่มายนะครับอาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องลมเรื่องอะไรนั่นแหละนะครับที่ที่แอบเป็นห่วงนะฮะลมมาแรงมันก็ไม่สามารถที่จะกดเวลากดอะไรได้พอสมควรนะครับเอาโอเคนะครับก็ติดตามผมใน Facebook เพิ่มเติมไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีรูปภาพมี story มีเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมาอัปเดตนะครับในตลอดทั้งวันเพราะว่าในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ วิเคราะห์อะไรในเชิงลึกมากมายนักนะฮะเพราะว่ามันเป็นวันแรกนะครับแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ว่าเปิดให้เราได้ดูได้อะไรกันเนี่ยนะครับก็คงจะวิเคราะห์ได้เท่าที่เห็นไปตามตัวเลขเห็นไปตามชิ้นส่วนวับวับแวมแวมออกมาเท่านั้นเองนะครับทุกคนย้ำนะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงตีหนึ่งนะครับเข้า YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า MotoGP Test Qatar เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ พิมพ์เข้าไปหน้าค้นหาของ YouTube แล้วก็ เข้าไปเมนูว่าไลฟ์สด หลังจากนั้นมันก็จะโผล่มาหลายช่องครับก็เลือกเอาเลยแล้วกันครับตามสะดวกตามถนัดอันนั้นก็คือเป็นช่องทางในการรับชม Data ตัวเลขเวลานะครับในเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงตีหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ